เมื่อคนรักมัทฉะอยากเปิดร้านคาเฟ่ EP 2 หลังจากเริ่มมีความคิดว่าอยากเปิดร้านมัทฉะเป็นของตัวเอง สิ่งแรกที่เราคิดคือเราต้องมีความรู้เรื่องมัทฉะ เราเริ่มศึกษาแล้วลงมือชงมัทฉะ ที่ไหนมีสอนเราไปหมดเลย บินไปญี่ปุ่นเพื่อจะเข้าใจมัทฉะมากขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าเราไปลองมัทฉะมามากขนาดไหนอะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู เราจะเปิดร้านที่ไหนดี ตอนนั้นเรานึกถึงบ้านแม่ แถวแจ้งวัฒนะ มันเป็นบ้านเก่าที่ไม่ได้ใช้งาน เราเลยคิดว่างั้นเอามาทำเป็นคาเฟ่เล็กๆ ไว้ต้อนรับลูกค้าที่ชอบกินมัทฉะแบบเราแล้วกัน เมื่อเราได้สถานที่เปิดคาเฟ่แล้ว เราก็ลุยเปิดขายในแอปก่อนเลยระหว่างที่รอ renovate แต่เชื่อไหม หลังจากเปิดขายในแอปมาได้ 6 เดือน ร้านเราได้รับรางวัลขายดีทั้งใน Grab และ Line Man ขายดีจนลูกค้าทักถามหาแต่หน้าร้าน ร้านเรายังทำไม่เสร็จ ซึ่งปัญหาจริง ๆ ที่เราจะเปิดคาเฟ่คือเราตั้งใจทำร้านออกมาเล็กๆ แต่ด้วยความที่เราอยากทำมันให้ดี จากร้านเล็กๆ ก็เริ่มใหญ่ขึ้น ร้านที่คิดว่าจะไม่ติดแอร์เป็นร้านโล่งๆที่ลานจอดรถ ก็เริ่มติดแอร์เพราะกลัวลูกค้าร้อน แก้ไปแก้มาปัญหาใหญ่ก็เริ่มตามมา เมื่อช่างทิ้งงาน